แน่นอนเรื่องของการทยอยเปิดดำเนินงานของโรงไฟฟ้าของเขาเนี่ยมันจะมีมาทุกๆไตรมาสแหละก็จะมีการส่งส่วนแบ่งกำไรจาก InTouch มาให้ทาง GULF ด้วยนะครับเราคิดว่า earning ของ BGRIM จะค่อยๆดีขึ้นอย่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ถ้าเลือกตัวที่แนะนำซื้อให้เหลือแค่โรงเดียวเนี่ย คุณปลื้มจะเลือกโรงไหนและเพราะอะไรครับเนี่ย เอาละครับ งั้นขอดู Outlook ทีละโรง คุณปลื้มอยากจะเริ่มจากโรงไฟฟ้าโรงไหนก่อนเชิญครับ
ครับขอเป็น ตัวใหญ่ก่อนนะครับตัวของตัวของ GULF นะครับก็ GULF เนี่ยถ้าเราเห็น magnitude ของการลงมาของหุ้นเนี่ยมันลงมาค่อนข้างแรงนะครับหลังจากการเลือกตั้งเนี่ยแต่ก็มีการเด้งได้ค่อนข้างแรงเช่นกันนะครับตาม เรื่องของ ภาวะทางการเมืองที่มันมีความแบบเหวี่ยงอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเราไปดูเนี่ย ตัดเรื่องของการเมืองออกไปนะครับไปดูเรื่องของ อ่า operation ของเขานะครับหรือการดำเนินงานงานของเขาเนี่ยก็คือ GULF เนี่ยก่อนหน้านี้ก็เทรดอยู่ใน valuation ที่ถามว่าแพงไหมในกลุ่มก็ถึงว่าแพงนะครับเพราะว่าหนึ่งคือ growth outlook เขาอ่ะค่อนข้าง solid นะครับก็คือเขามี ตัวของโครงการใหม่ๆที่จะเริ่มทยอยดำเนินงานเนี่ยดำเนินงานโรงไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับในมือเนี่ย รวมๆแล้วปัจจุบันเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมีอยู่น่าจะเป็นหมื่นเมกะวัตต์ละหมื่นเมกะวัตต์ก็คือในสัดส่วนที่เขาถือหุ้นอยู่นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นทั้งหมดคงจำนวนปริมาณของ เมกะวัตต์ที่เขาอยู่ในโครงการในมือเขาเนี่ยอยู่ สองหมื่น แต่ว่าเขาถือหุ้นอยู่สักประมาณครึ่งหนึ่งนะครับก็ แน่นอนเรื่องของการทยอยเปิดดำเนินงานของโรงไฟฟ้าของเขาเนี่ยมันจะมีมาทุกๆไตรมาสแหละจริงๆไตรมาสสองก็จะมีตัวของกราฟปลวกแดงซึ่งเป็นโรง ไอ พี พี โรงค่อนข้างใหญ่นะครับอยู่แถวปลวกแดงนะครับก็ ตัวนี้ก็จะเริ่มดำเนินงานในไตรมาสสองนะครับก็มันอาจจะทำให้ตัวของ earning ของเขาเนี่ยแน่นอนมันตาม pipeline ของเขาอยู่แล้วว่าโอเคมี schedule ในการที่จะเปิดดำเนินดำเนินงานชัดเจนเนี่ยมันก็จะทำให้ earning เนี่ยปรับตัวขึ้นนะครับก็ไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราเห็นกำไร GULF เนี่ยอยู่ที่ สามจุดเจ็ด พันล้านนะครับ ไตรมาสสองเนี่ยมันก็จะยังทำ all time high ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ประกอบกับตัวของโรงไฟฟ้าที่เป็นฝั่งของ เอส พี พี เนี่ยหรือว่าเป็นที่เป็นอิงกับตัวของค่าไฟของ ของกกพด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้มันก็จะมีผลประกอบการที่ปรับตัวดีขึ้นหนึ่งคือตัวของค่าไฟอ่ะแม้จะเป็นขาลงนะครับแต่ว่ามันลงในอัตราที่ ช้ากว่าราคาแก๊สแก๊สคือต้นทุนนะครับมันแปลว่าต้นทุนลงในอัตราที่เร็วกว่ารายได้เนี่ยมันแปลว่าตัวของ margin หรืออัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยมันจะดีขึ้นนะครับก็ตัวของไม่ว่าจะเป็นทั้ง segment ที่เป็นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ซึ่งมีลูกค้าเป็น อี แก ส่วนใหญ่ก็คือ ไอ พี พี กับ เอส พี พี เนี่ยมันมันมันอยู่ในโซนที่เป็นอ่ายังเป็นตัวหนุนของตัวของกำไรของ GULF อยู่นะครับเช่นเดียวกับตัวของส่วนแบ่งกำไรของ GULF เนี่ยมันก็ยังปรับตัวดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นที่เขาถือ InTouch อยู่นะครับอ่า InTouch อยู่ประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะมีอ่าการส่งส่วนแบ่งกำไรจาก InTouch มาให้ทาง GULF ด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของอ่าธุรกิจใหม่ๆที่เขาไปเปิดดำเนินงานเนี่ยก็จะเริ่มเห็นเริ่มเห็นรายได้ละไม่ว่าจะเป็นพวกโครงโครงโครงการโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมของตัวของ operation ของ GULF นะซึ่งคาดว่าจะมันจะปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่อง ซึ่งเรายังไม่เห็น ความเสี่ยงในฝั่งของ operation ที่มันจะ down ลงเลยนะก็คือจะเป็น earning เนี่ย momentum เนี่ยมันยังเป็นขาขึ้นอยู่ตลอดทั้งปีนี้นะครับแล้วก็ ทั้งในเชิงทั้งรายไตรมาสด้วยแล้วก็รายปีด้วยนะครับก็ สำหรับ GULF เนี่ยก็ถ้าถ้าเทียบกับ หุ้นโรงไฟฟ้าตัวอื่นในตลาดเนี่ยผมว่าตัวเนี้ย โมเมนตัมเนี่ยแข็งแกร่งที่สุดแล้วก็ growth เนี่ยมองไปถึงสัก สี่ถึงห้า ปีข้างหน้าเนี่ยเราไม่ต้อง question เขาเลยว่าเขาจะเติบโตยังไงก็คือเขามีpipeline ในการเปิดดำเนินงานโรงไฟฟ้าใหม่ๆอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับ คุณปลื้ม พูดตรงๆ GULF ราคาช่วงนี้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับแนวโน้มผลประกอบการ หรือโปรเจกต์ต่างๆของเขา ด้านหนึ่งหรือไม่ใช่นะมันเกี่ยวพันกับเรื่อง policy risk จากเรื่องการเมืองมากกว่า ตกลงยังไงครับ ปัจจัยที่กำหนดการเคลื่อนไหวราคาของ GULF ในกระดาน คุณปลื้มให้น้ำหนักยังไงครับเนี่ย
ผมให้น้ำหนักเป็นเรื่อง อ่า political noise อ่าเรื่องหรือ policy risk นั่นแหละครับ ตัวตัวที่เป็นตัวกำหนดหลัก แต่ส่วนที่เป็น fundamental จริง ๆ แล้วเนี่ย แทบจะไม่ไม่เห็นอ่าด้าน downside เท่าไหร่นะครับ
ครับ พื้นฐานดีแต่ยังมีปัจจัยเสี่ยงทางด้านการเมืองกดดันอยู่ แล้วยังไงดีคุณคุณปลื้มมีทั้งเรื่องดีที่พื้นฐาน
ใช่ครับ
แต่เรื่องการเมืองก็ยังกดดันอยู่เลย ราคามีฟื้นตัวมาหน่อย แต่ก็ยังอยู่ในขาลงนะ เพราะว่ายังอยู่ต่ำกว่าเส้นสีแดงคือเส้น สองร้อย วัน เพียงแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ย ราคาของ Gulf Energy ตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้ว กลับมายืนอยู่เหนือเส้นสีฟ้าคือเส้น สิบ วันได้ นะครับ หลักทรัพย์พายแนะนำซื้อหรือแค่ถือ Gulf Energy และเพราะอะไรครับ คุณปลื้มครับ
ครับก็เราเราแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายเนี่ยห้าสิบแปด บาทนะครับก็อ่ามันเหมาะกับนักลงทุนที่ซื้อเรื่องของ Fundamental แล้วก็รับความเสี่ยงได้ในระดับหนึ่งแล้วกันนะครับเพราะว่ามันหนึ่งคือมันอย่างที่บอกอย่างที่พี่ยุทธนาบอกมันมีความเสี่ยงเรื่อง policy risk อยู่นะครับอ่าอ่ามีเรื่องของการเมืองด้วยนะครับก็อ่าแต่ถ้าเราซื้อหุ้นที่ Fundamental เนี่ยผมก็คิดว่าอ่า valuation ที่มันปรับตัวลงมาเนี่ยราคาหุ้นปรับตัวลงมาเนี่ยผมก็คิดว่ามันมัน price in เรื่องปัจจัยลบไปเยอะพอสมควรแล้วนะครับก็มันเหลือแค่ policy risk เนี่ยแหละถ้าสมมุติว่ามัน resolve ในช่วงอ่ามันคลี่คลายในช่วงกลางเดือนเนี้ยหรือภายในเดือนเนี้ยผมก็คิดว่าตัวของ GULF เนี่ยก็อาจจะกลับมา perform ได้นะครับ
ครับ แนะนำซื้อเป้าพื้นฐานปลายปีให้กัฟไว้ที่ ห้าสิบแปด บาท ถูกต้องไหมครับคุณปลื้ม
ใช่ครับ
นะเหมาะสำหรับคนรับความเสี่ยงได้ รับความเสี่ยงได้ต่ำ รับความเสี่ยงได้ปานกลาง หรือรับความเสี่ยงได้สูงครับ ขอชัดๆ กัฟตัวเนี้ย
อ่า ผมว่าปานกลางแล้วกันนะครับ เพราะจริงๆหุ้นเนี่ยมันเป็นหุ้นโรงไฟฟ้านะครับ ซึ่งปกติแล้วอ่ะ nature ของหุ้นหุ้นโรงไฟฟ้าเนี่ยมันมีความเสถียรในเชิงของ earnings อยู่นะครับ ยิ่งมีการเติบโตมีโครงการใหม่ๆเข้ามาเนี่ยอ่า earning เนี่ยมันจะปรับตัวค่อยๆขึ้นแบบค่อยเป็นค่อยไปตามตาม pipeline ของการเปิดตัวของโรงโรงไฟฟ้าโรงใหม่ๆนะครับ แต่ว่าอ่ากราฟเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของประเด็นการเมืองเนี่ยแหละก็เป็นปัจจัยลบ หนึ่งเดียวที่ผมคิดว่าน่าจะเห็นณปัจจุบันนะครับ
ครับนะเพราะฉะนั้นแนะนำซื้อนะครับ เหมาะสำหรับท่านนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้ในระดับปานกลางขึ้นไป เป้าพื้นฐานปลายปีหลักทรัพย์ภายให้ Gulf Energy ไว้ที่ ห้าสิบแปด บาท ขยับไปดูโรงไฟฟ้าโรงที่สอง เป็นโรงไหนครับ คุณปลื้มครับ
เอาเป็น บี กริมแล้วกันนะครับ
มองดีไหมสำหรับ บี กริม Power ครับ
อ่า บี กริมเนี่ย อ่าเขาจะต่างกับกราฟก็คือเขาไม่มีแผนขยายแบบเยอะมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอ่าแล้วก็ตัวคือประเด็นที่เราจะเชียร์เนี่ยมันคือเรื่องของการ recover ของอ่าการฟื้นตัวของกำไรนะครับจากจุดต่ำสุดนะครับ เพราะว่าอย่างกราฟเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ เพราะหนึ่งคือเขามีกำลังการผลิตใหม่ๆรับรู้รายได้นะครับ แต่ว่า บี กริมเนี่ย ก็ในที่ผ่านมาก็มีการขยายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้ขยายแบบแบบแบบกราฟนะครับ ก็ บี กริมเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของอ่าการฟื้นตัวของกำไรแล้วกัน เพราะว่าเราเห็นในไตรมาสสี่ของเขาเนี่ยถ้าใครจำได้เนี่ยขาดทุนนะครับในเชิงของตัวเน็ตนะ แต่จริงๆตัวของกำไรปกติยังพอมีมีบ้าง แต่ว่าค่อนข้างปริ่มๆน้ำเลยนะครับไตรมาสหนึ่งเนี่ยเราเห็นงบออกมาค่อนข้างดีนะครับสามร้อยกว่าล้านเนี่ยก็ฟื้นตัวได้เด่นนะครับ แต่ว่ากลับไปที่เดิมไหมยังไม่กลับไปที่เดิมนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของอ่าราคาก๊าซเนี่ยซึ่งมันยังสูงอยู่นะครับราคาก๊าซสูงเนี่ยเพราะว่าหนึ่งคืออ่าก๊าซราคาถูกจากแหล่งเอราวัณเนี่ยซึ่งเป็นประมาณหนึ่งในหกของ อ่าคิดเป็นประมาณหนึ่งในหกของ ปริมาณการใช้ก๊าซของบ้านเราเนี่ย ตัวเนี้ยมันมันถูกตัวของ production หรือการผลิตเนี่ยมันโดนถูก disrupt ไปในช่วง ช่วงที่ผ่านมานะครับก็ กำลัง ramp up อยู่นะครับในแหล่งก๊าซเอราวัณเนี่ยก็พอสมมุติว่า ก๊าซเนี่ย ในแหล่งเอราวัณเนี่ยมันเริ่มกลับมาเนี่ยตัวของกำลังการผลิตเริ่มกลับมาเนี่ยมันก็จะทำให้ราคาก๊าซเนี่ยซึ่งเป็นราคา Brent ของ pool แก๊สบ้านเราเนี่ยถูกลงนะครับเดิมเนี่ยเราเข้านำเข้า แอล เอ็น จี ในช่วงที่เกิดสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็ ราคาค่อนข้างสูงนะครับหลายต่างกันหลายเป็นสิบเท่าตัวนะครับราคาก๊าซที่มาจากสผบ้านเรากับราคาก๊าซที่นำเข้าเนี่ยก็เราเห็นแนวโน้มการนำเข้า แอล เอ็น จี เนี่ยจะน้อยลงนะครับเพราะหนึ่งคือเราจะไปซื้อที่เอราวัณแทนนะครับก็ คิดว่าตัวของราคาก๊าซโดยภาพรวมเนี่ยน่าจะปรับตัวลง เร็วกว่าตัวของค่า เอฟ ที ที่ทางกกพกำหนดนะครับมันก็แปลว่าตัวของ Margin เนี่ยหรืออัตรากำไรของกลุ่มโรงไฟฟ้าที่เป็น เอส พี พี ซึ่ง บี กริมเนี่ยเป็นธุรกิจหลักของเขาเนี่ยตรงนี้มันจะปรับตัวดีขึ้นในเชิงของ earnings นะครับก็เราคิดว่าไตรมาสสองงบน่าจะยัง ดีขึ้นทั้ง คิว ออน คิว แล้วก็ วาย ออน วาย นะครับเทียบช่วงเดียวกันของปีที่แล้วแล้วก็เทียบกันกับไตรมาสก่อนหน้าเนี่ยเราคิดว่า earning ของ บี กริมจะค่อยๆดีขึ้นอย่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับส่วนกำลังการผลิตใหม่ๆเนี่ยมันจะมีการรับรู้บ้างนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นในช่วงสิ้นปีเลยนะครับก็มี เอส พี พี เปิดสักสองโรงเนี่ยก็ตัวของ ตัวของ บี กริมเนี่ยก็ earning ในปีนี้ก็คาดว่าจะกลับมาใกล้เคียงกับระดับที่มันเคยเป็นในช่วงก่อนที่จะเกิดสงครามรัสเซียยูเครนนะช่วงก่อนนั้นนี้เนี่ยกำไรอยู่ปีละประมาณ สองพัน ต้นๆเนี่ย สองพันสองร้อย สองพันสามร้อย เนี่ย ล้านบาทเนี่ย ปีนี้เราคาดไว้น่าจะเห็นเลขสองได้นะครับหรืออาจจะเป็นช่วง หนึ่งพัน ปลายๆเนี่ยก็คิดว่าการฟื้นตัวเล่นเล่นประเด็นเรื่องของการฟื้นตัวจากจุดจุดต่ำเนี่ยผมก็คิดว่า บี กริมน่าสนใจนะครับแล้ว valuation ก็ไม่แพงมากครับ
ครับ บี กริม Power เด่นไหมครับ เรื่องของ Dividend Yield ครับ คุณปลื้มครับ
อืมไม่ยังไม่เด่นครับเพราะว่าหนึ่งคือเขายังมีการขยายต่อเนื่องนะครับ ตัวของมันจะ character จะไม่เหมือนแบบพวกกลุ่มแบบ Large หรือ Eco ที่จ่าย dividend สูงๆนะครับ เช่นเดียวจริงๆกลับไปที่ตัวกราฟก็การจ่าย dividend ก็ไม่ค่อยเยอะนะครับหนึ่งคือเขายังอยู่ในช่วง phase ของการขยายตัวเนี่ย การที่จะเก็บ earning ไปให้กับเก็บตัวของปันผลไปให้กับนักลงทุนเนี่ยมันก็มีโอกาสที่น้อยนะครับ
ครับ ตัวที่สองนะครับ บี กริม Power หลักทรัพย์พายแนะนำซื้อไม่ซื้อ บี กริม Power ถ้าซื้อเป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับ คุณปลื้มครับ
สี่สิบสองบาทครับ
หลักทรัพย์พายแนะนำซื้อแล้วให้เป้าพื้นฐานปลายปี บี กริม Power ไว้ที่ สี่สิบสอง บาท ถูกต้องนะครับ
ครับ
นะครับ แนะนำซื้อทั้ง GULF แนะนำซื้อทั้ง บี กริม แนะนำซื้อทั้งสองตัว เอ พอร์ตเราก็ไม่ใหญ่พอที่จะมีหุ้นโรงไฟฟ้า สองตัว <laughs> อยู่ในพอร์ตมันจะกระจุกเกินไปหรือเปล่าเนี่ย นะ ถ้าให้เลือก ว่าคุณปลื้มชอบ GULF หรือ บี กริม Power มากกว่ากันเนี่ย ถ้าเลือกตัวที่แนะนำซื้อให้เหลือแค่โรงเดียวเนี่ย คุณปลื้มจะเลือกโรงไหนและเพราะอะไรครับเนี่ย
อืมถ้า สมมุติว่าตัดเรื่องการเมืองออกไปหรือหรือไม่ถ้าสมมุติว่านักลงทุนกลัวเรื่องของ policy risk เนี่ยเรื่องของความเสี่ยงด้านการเมืองต่างๆเนี่ยก็จริงเรียกเป็นบีกิมก็ได้นะครับเพราะว่าหนึ่งคือ
อืม
อ่า จริงเขาก็ไม่ได้เป็นหุ้นที่เกี่ยวกับการเมืองมากนักนะครับก็ดำเนินธุรกิจแบบ อ่า ใช้ตัวของความสามารถแล้วก็เรื่องของกำลังการผลิตที่มีอยู่เนี่ยก็ก็โตตามตัวของ การใช้ไฟของนิคมอยู่แล้วนะครับก็ ตัวของ โปรเจกต์ใหม่ๆจริงก็มีนะครับก็ไม่ได้ถึงกับว่าไม่มีเลยนะครับก็แล้วก็ valuation จริงก็ไม่ไม่ได้แพงมากจริงเราก็ถ้าให้ให้เลือกตัวเดียวก็ผมก็ เอียงเอียงไปทาง บี กริมก่อนนะครับเนื่องจากความเสี่ยงที่ต่ำกว่า
เพราะว่า แรงกดดันเรื่อง policy risk ทางการเมืองเนี่ยมันน้อยกว่าถ้าเทียบกับตัว
ครับ
Gulf Energy นะครับก็เลยถ้าถูกกดดันให้เลือกโรงเดียวที่แนะนำซื้อก็คือชอบ
ครับ
BGRIM มากกว่า Gulf Energy นะครับ อันนี้ทวนความจำนะครับ Money Plus Online ศูนย์หนึ่งสี่ เจาะลึกสัญญาณ Divergence อย่างไรให้แม่นยำท่านอาจารย์ปรีรู้ประสิทธิ์ Money Plus Online ศูนย์หนึ่งสาม สแกนหุ้นอย่างมั่นใจสร้างกำไรอย่างยั่งยืนตั้งแต่สแกน Screening แล้วก็ Backtest นะครับนี่คือ ศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งสอง ก็เจาะกลุ่มแบงก์โดยตรงเลยเนื้อหานะครับยังใช้ได้ดีกับภาวะ นะการเคลื่อนไหวของหุ้นในกลุ่มแบงก์นะในตลาดช่วงนี้นะครับ Top ไฟว์ แบงก์หุ้นธนาคารสู่ความมั่งคั่งท่านอาจารย์เอ๋คุณธนเดชรังสีธนานนท์แล้วก็เสริมด้วยท่านอาจารย์ป๊อปคุณชาญชัยพันธาธนกิจศูนย์หนึ่งสองนี่ก็คุ้มมากนะครับ Money Plus Online ศูนย์หนึ่งสองนะนะครับ อันนี้ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับอันนี้ย้อนย้อนให้ฟังศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์หก นะครับศูนย์ศูนย์ห้า นะครับศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับสนใจก็ เชิญได้เลยนะครับสนใจก็ เชิญได้เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะ นะครับหรือว่า ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันแล้วก็ตรงตัวนะครับ นี่คือสองผลงานหนังสือดีๆล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond นะครับ โปร ยี่สิบสาม เคล็ดลับลงทุนเล่มสีดำซ้ายมือเนี่ยนี่คือ The Only Cryptocurrency Investing นะครับ เอ่อเป็นหนังสือที่ นะเหมาะสำหรับ การศึกษาหาความรู้ก่อนเข้าวงการคริปโต นะครับคำเตือนคริปโตมันเสี่ยงอ่านเล่มนี้ก่อนเข้าวงการนะสีดำซ้ายมือคู่มือการลงทุนคริปโตให้ข้อเท็จจริงตรงไปตรงมากระชับปฏิบัติได้จริงเข้าใจกลไกคริปโตโอกาสทำกำไร รู้จัก เอ็น เอฟ ที รู้ทันต้มตุ๋นด้วยนะครับนี่คือเล่มซ้ายมือมูลค่า สี่ร้อย บาท เล่มขวามือนะครับเล่มขวามือคืออีกหนึ่งผลงานล่าสุดของ Think Beyond นะครับคู่มือเริ่มต้นเทรดคริปโตและ DeFi แบบ Step by Step นะครับ นะคริปโตไม่ใช่เรื่องเล็กๆเริ่มต้นลงทุนอย่างคนเข้าใจ นะครับเล่มขวามือมูลค่า สี่ร้อย บาทนะโปร ยี่สิบสาม ก็คือซื้อ สอง เล่มจากราคาเต็ม แปดร้อย เหลือเพียง เจ็ดร้อยยี่สิบ ส่งฟรี พร้อมรับของที่ระลึก หนึ่ง ชิ้นจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วย สนใจสแกน คิว อาร์ Code หรือติดต่อทาง ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจก็เชิญได้เลย